มีเสียงนกมีเสียงธรรมชาตินะคะ ว้าว จะเห็นดูค่ะ ชอบดูตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็ชอบดูท้องฟ้าค่ะหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะ ดูสิคะนกบินแบบสบายใจมากเลยนะคะมันก็จะมีลมค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะทุกคนจ๋า แสงสวยงามมากเลยนะคะแสงสีส้มนะคะทุกคนจ๋า ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศจากท้องฟ้าที่สวยงามบรรยากาศลมเย็นมากเลยลมเย็นมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ท้องฟ้างามนะคะเห็นบรรยากาศบ้างนะคะเรามาชมท้องฟ้าบ้างนะคะทุกคนค่ะ น่าจะมืดมาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกนะที่เป็นแสงสีส้มสวยงามมากเลยนะคะ นกบิน ความงามของธรรมชาติค่ะ ของธรรมชาติท้องฟ้ามีนกบินด้วยนะคะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะมีคนชอบมอง นกบินท้องฟ้าตอนเย็นเป็นอะไรที่ชอบมากมายเลยนะคะชอบมองดูชอบนั่งมองนะคะ วิวธรรมชาตินะคะ คิดเอาไว้นะคะเพราะว่าทุกวันมันก็จะตก นะคะทุกคนจะเห็นไหมคะ ท้องฟ้า เป็นก้อนเมฆมากไป จะให้ดูเฉพาะท้องฟ้านะคะทุกคนสวยงามมากเลย มีเสียงเครื่องบินด้วยฟื้นเลย แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเมฆที่ฝนกำลังจะมา ตั้งเขามาแล้วนะคะทุกคน ช่วงตอนเย็น สวยงามเสมอจริงๆนะคะธรรมชาตินะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องนะคะทุกคนจะมันอันตรายก็จริงแต่มันก็เห็นความสวยงามนะ ค่ะชอบมองท้องฟ้านะคะเวลาตอนเย็นนะคะมันสวยงามมากเลยนะคะสีครามแล้วก็ตัดกับสีส้มนะคะทุกคนจ๋าสวยงามมากเลยนะคะตอนนี้ช่วง นกบิน สวยงามเสมอจริงๆนะคะธรรมชาตินะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องนะคะทุกคนจ๋ามันอันตรายก็จริงแต่มันก็เห็นความสวยงามเนาะ ตอนเย็นนะคะเนาะ ยิ่งแสงแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรารอนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนก็เก็บบรรยากาศนะคะตอนเย็นค่ะกลับมาถึงห้องนะคะ ก็เห็นท้องฟ้าค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกท้องฟ้าตอนเย็นเป็นอะไรที่ชอบมากมายเลยนะคะชอบมองดูชอบนั่งมองนะคะ วิวธรรมชาตินะคะ ก็มากเลยนะคะ เนาะ รอดูนะคะพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจะซันเซ็ตนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะชอบนะคะชอบชอบ นกบิน ปิด ก้อนเมฆน่าจะปิดอยู่นะคะ ดีนะคะทุกคนจ๋าแสงสวยงามมากเลยนะคะแสงสีส้มนะคะทุกคนจ๋า ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศจากท้องฟ้าที่สวยงามนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะเรามาชมท้องฟ้าบ้างนะคะทุกคนจ๋า น่าจะมืดมาค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกตอนเย็นนะคะ ยิ่งแสงแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรารอนะคะ ก็มากเลยนะคะ เนาะ งามนะคะ แล้วก็ตรงแสงสีส้มนะคะจะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเนาะ ซันเซ็ตนะคะทุกคนจ๋าดูสิคะความงามนะคะ จะให้ดูเฉพาะท้องฟ้านะคะทุกคนสวยงามมากเลย นะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะเรามาชมท้องฟ้าบ้างนะคะทุกคนจ๋า น่าจะมืดมาค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกนะคะคิดเอาไว้นะคะเพราะว่าทุกวันมันก็จะตก นะคะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะ ท้องฟ้า เป็นก้อนเมฆมากค่ะ นกบินมีความสุขมากเลยค่ะมีแรงด้วยนะคะทุกคน เราก็จะย้อนกลับมาดูที่ตรงที่ฟ้าที่กำลัง จะให้ดูเฉพาะท้องฟ้านะคะทุกคนสวยงามมากเลย มันก็จะค่อยๆมืดนะคะสีฟ้าก็ค่อยๆจะเคลื่อนตัวเข้ามานะคะทุกคนจะสวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้าที่ใสมาก สวยงามเสมอจริงๆนะคะ ธรรมชาตินะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องนะคะทุกคนจ๋ามันอันตรายก็จริงแต่มันก็เห็นความสวยงามเนาะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นค่ะ กลับมาถึงห้องนะคะ ก็เห็นท้องฟ้าค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดูค่ะ ชอบดูตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็ชอบดูท้องฟ้าค่ะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าทุกวันมันก็จะตก นะคะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะ ท้องฟ้า เป็นก้อนเมฆเยอะมากเลย นกบินที่เป็นแสงสีส้มสวยงามมากเลยนะ นกบิน คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าทุกวันมันก็จะตก นะคะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะ ท้องฟ้า เป็นก้อนเมฆเยอะมากเลยดินนะคะทุกคนจ๋าแสงสวยงามมากเลยนะคะแสงสีส้มนะคะทุกคนจ๋า ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศจากท้องฟ้าที่สวยงามทุกคนจ๋าแต่ก็ร้อนมากเลยนะคะ เนาะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นค่ะ กลับมาถึงห้องนะคะ ก็เห็นท้องฟ้าค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตก สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นค่ะ กลับมาถึงห้องนะคะ ก็เห็นท้องฟ้าค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตก นกบินมีความสุขมากเลยค่ะ มีลมด้วยนะคะทุกคน เราก็จะย้อนกลับมาดูที่ตรงที่พระอาทิตย์กำลังดูค่ะ ชอบดูตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็ชอบดูท้องฟ้าค่ะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะ ดูสิคะนกบินแบบสบายใจมากเลยนะคะ มันก็จะมีลมค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะทุกคนจ๋า งามนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เรามาชมท้องฟ้าบ้างนะคะทุกคนจ๋า น่าจะมืดมาค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกมันจะตกดินนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกนะคะมาสวยงามมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรารอชมนะคะรอดูเนาะ เพราะว่าน่าจะ คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าทุกวันมันก็จะตก นะคะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะ ท้องฟ้า เป็นก้อนเมฆที่มาตอนจะตกดิน ทางทิศตะวันตกนะคะสวยงามมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรารอชมนะคะรอดูเนาะ เพราะว่าน่าจะ รอดูนะคะพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจะซันเซ็ตนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะชอบนะคะชอบชอบ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนก็เก็บบรรยากาศนะคะตอนเย็นค่ะกลับมาถึงห้องนะคะ ก็เห็นท้องฟ้าค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดูค่ะ ชอบดูตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจ้า แล้วก็ชอบดูท้องฟ้าค่ะหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะจะตกดิน ทางทิศตะวันตกนะคะสวยงามมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรารอชมนะคะรอดูเนาะ เพราะว่าน่าจะ ดูค่ะ ชอบดูตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนจ้า แล้วก็ชอบดูท้องฟ้าค่ะหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดิน